ผมแล้วในเกม Minecraft นะครับ ตอนนี้มันอัพบิวนะครับ บิว3อยู่นะครับ โอ้โหครับ ผมก็จะเข้าเล่นกันนะครับ วันนี้ผมสร้าง world ใหม่นะครับ เข้าเล่น world เก่าเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ โอ้ ผมลืมไป ผมอัดคลิปมาแล้วผมก็ลืมลงแล้วผมก็ลบไป ผมเล่นกับเพื่อนครับ เจอเพชร 5ก้อนครับ มันเจ๋งมากเลยเพชร5ก้อนอ่ะ ผมพาไปดูนะครับ ผมเจอจริงๆนะครับ ผมพาไปดูก่อน ผมเจอดงลาวาครับ แล้วผมก็เจอเหล็กเยอะมากๆด้วย ผมจะเงียบก่อนนะครับผม โอเคครับ ใกล้ถึงแล้วครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับ ดงลาวาครับ นี่ จริงๆมีเยอะกว่านี้ครับ เนี่ย หินเนี่ยแหละ ลาวาหมดเลย นี่ก็หินเนี่ย ลาวาอยู่ข้างล่าง นี่ก็ลาวา อะไรครับ มันกลายเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ เจ๋งไม่ได้ อย่าทำ Nether ครับ นี่ครับ ผมก็ถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายไป ตอนนั้นผมเนี่ยเจอเพชรตรงนี้ครับ ผมก็ขุดแต่ผมปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงไหน ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ นี่ ตรงนี้ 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 แล้วก็ โอ้ what the fuck ผมขอแป๊บนึงนะครับ ปิด โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรแล้ว นี่ครับ ก็สุดแค่นี้นะครับ โอ้โห ตกซ้ำจังวะ ผมก็กลัวอย่างนี้ครับ ตอนนี้มีเพชรนิดเดียวอย่างเรียบง่ายครับ ผมโชคดีครับ โอ้ย ผมเก็บลาวาไว้ทำพวกนี่ ไอ้ม่วงๆเนี่ยครับ โอเคครับ ขอขึ้นก่อนนะครับ โอเคครับ โอเค โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องยังไม่จบนะครับ แต่แค่ผมจะขึ้นมา ใครรู้ว่าม้าสกิลครับ มันกินอะไรครับ กินนี่ผมชอบแน่ครับ จะหาให้เจอ กินสมองเหรอครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ กำลังขึ้นอยู่นะครับ วันนี้เพื่อนผมไม่เล่นด้วยนะครับ ผมหาของนานมากเลยครับ โอเคครับ ผมก็ใช้เวลานานมากครับ เล่นกับเพื่อนนะครับ นี่ไงที่ขุดเพชรนะครับ แล้วสโตน แอปเปิลนี่ไม่ได้กินเลย เนื้อก็ไม่ได้ย่าง หินก็มีเยอะจัง ไม่เคยทำประตูบ้านเลยนะครับ ไม่เคยทำเลยครับ มอนก็ไม่ค่อยจะมานะครับ เพราะว่านี่ครับที่ผมทำโต๊ะ enchant นะครับ โต๊ะ enchant นี่ครับ ทำสามสี่ก้อน ทำสี่ก้อนนะครับ ทำสี่ก้อน แต่นี่โอ้โห ผมก็ขุดแล้วครับ โอ้โห มันก็ไม่นานอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำ Nether กันเลยนะครับ ผมก็อยากทำอยู่ครับ โอเคครับ มีนี่ไหมวะ ไฟแช็ก ไม่มีเหรอ โอเค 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 โอเคครับ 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 เงียบไปไหนนะครับ ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย โอเค หินครับ ผมได้หินไฟแล้ว ก็ดีแล้วครับ โอเคครับ ผมจะมาคราฟกันเลย โอเค ได้มาแล้ว โอเคครับ เก็บก่อนนะอ่ะ เจอ motherfucker เฮ้ย แม่งปิดไม่เหมือนคอมเลย เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันลาม โอ้ย โอ้ย ปิด โอเคครับ โอเค โอเค หายแล้ว จะไปขุดกันเลยนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมถึงแล้วนะครับ โอเคครับ ผมมาถึงแล้วนะ โอเคครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ เพราะว่า โอเคครับ เครื่องแม่งบ้าครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นครั้งที่บ้าที่สุดเลยครับ ผมจะมาลองขุดกันเลยนะครับ ผมจะได้ไหมครับ แต่ผมได้ก็ดีนะครับ โอเคครับ ผมจะขุดกันแล้ว อุ้ย จะได้นี่มันเอายากจริงๆ What the fucker is me จะขุด จะเอา เข้าใจไหม ขุด ขอให้ได้ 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 อะไรอะ ไม่มีบุญคุณกันเลยเหรอ โอ้ย ต้องขุดหินเอาจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอเคครับ ก็ตัด part ตอนที่ผมได้นะครับ โอเคครับ ผมก็ขุดได้จนถึง 8 อันแล้วนะครับ ผมจะขุดให้รอบนี้เลยครับ ผมนี่ขุดนานมาก โอเคครับ ได้มาแล้วครับ อ้าว ตก โอ้ เสียดายว่ะ โอเคครับ ก็ดีนะครับที่ได้มา 8 อันนะครับ โอเคครับ ตรงไหนดี งั้นตรงโน้นละกัน ไม่เอา ตรงนี้ไหม ไม่เอา ตรงนี้ดีกว่า ไม่เอา จะเอาตรงไหนกันแน่ กลัวตกจังเลย โอเค โอเค ตรงนี้ละกันนะ โอเคครับ ผมจะเริ่มทำแล้ว วางผิดมองไม่ค่อยเห็นครับ โอเคครับผม อุ๊ย กดผิด โอเคครับ ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆจนไม่มีวันหยุดนะครับ ผมจะใช้ความสามารถของเครื่องผมจะใช้ ผมจะตัด part ตอนที่ผมสร้างเสร็จนะครับ โอเคครับ ตัดก่อนนะครับ โอเคครับทำเสร็จแล้วครับ ผมกำลังขึ้นไปเอานะครับ เรื่องดีนะครับ ทำเสร็จพอดีเลยครับพอดีเลยครับผมก็ตอนนี้ผมก็จะได้ยินเสียงโทรทัศน์ดังหน่อยนะครับ ผมก็ต้องพูดดังๆก่อน ผมจะถ่ายถึงประมาณ10 วินะครับถ้าผมจะไม่เข้า Nether ให้ดูหรือจะเข้าให้ดูครับถ้าเกิน10 นาทีผม จะ ครับโอเคครับ ฝนตก ไม่ตกครับกำลังมืดเฉยๆโอเคครับผมจะได้ยินเสียงคนนะครับโอเคครับผมขอตัดก่อนนี้ โอเคครับผมก็ถ่ายต่อแล้วนะครับผมเอาเพิ่งจะเมื่อกี้เองนะครับ โอเคครับผมก็ลงไปแล้วครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงคนอื่นนะครับถ่ายคลิปดังไม่ได้ครับผมครับ ตอนนี้7 นาทีครึ่งแล้วครับจะ40แล้ว โอเคครับผมจะไปแล้วนะครับโอเคไปไปไป Nether เร็วไป Nether เจโว้สตาร์กินเข้าไปก่อนเลยนะครับ โอเคครับเอาไปแล้วครับ
ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี
โอเคก็รอกันไปก่อน
มีลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตสีเหลือง12 ชั้น พื้นที่ใช้
โอเคมาอยู่ใน Nether
พระมหากรุณาธิคุณ
โอเคดีนะอยู่ในรูดงอย่างนี้ ขึ้นไปได้เลย โอเคครับผมขุดก่อน โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับขุดไปก่อนนะครับ กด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  โอเคครับผมก็ต้องใช้ความสามารถของผม ผมอยากเสียเพชรเลยว่ะ หายากใช่ปะเพชรเนี่ย โอเคครับไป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 เตี๋ยวว่ะเตี๋ยว โอเคครับขึ้นขึ้น โอเคครับขึ้นครับ อ่ะ โดดไม่เป็นไรหรอกครับ ครับขุด โอเคครับ จะขึ้นไปแล้ว เย้ถึงแล้ว อุ้ยไอ้นี่นี่หว่า ไม่มีมอนเลยเหรอ พิกซอมบี้พิกซอมเบอร์ไม่มีเลยเหรอ โอเค ครับสำหรับวันนี้เราจบกันไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เราจบกันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้จบในนรกเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ